สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางโค้งสุดท้ายนะครับผมวิ่งบนตัวเดียวนะครับ เทียบชน2สูตรนะครับก็เป็นสูตรเก่าที่เข้าในงวดที่ผ่านมานะครับซึ่งในงวดที่ผ่านมาโค้งสุดท้ายวิ่งบนตัวเดียวนี่ครับผมลงให้นะครับ ผลปรากฏว่ามันเข้าทั้ง2สูตรนะครับคือลงให้มันชนที่เลข6ทั้ง2สูตรผลปรากฏว่าออก605เลข6มาที่ตำแหน่งหลักร้อยนะครับซึ่งสูตรนี้ก็เข้ามาตั้งแต่งวดที่ออก196นะครับก็ถือว่าเข้ายาวหลายงวดนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13งวดรวดนะครับยังไม่หลุดนะครับดังนั้นวันนี้ก็จะมาคำนวณงวดใหม่นะครับในงวดวันที่16กรกฎาคมเอาไว้ให้ท่านผู้ชมเอาไว้ดูเป็นแนวทางกันนะครับว่างวดใหม่ สูตรวิ่งบนตัวเดียวทั้ง2สูตรจะคำนวณได้เลขอะไรนะครับแต่ก่อนจะไปดู งวดใหม่ก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ ลงสูตรเด่นล่างไปค่อนข้างหลายสูตรแล้วนะครับ ก็กลับเข้ามาดูสูตรเด่นบนกันบ้างนะครับ มาดูสูตรวิ่งบนตัวเดียวที่ลงให้ก่อนแล้วก็แล้วกันเนาะย้อนมาดูวิธีการคำนวณกันนิดนึงนะครับเผื่อบางท่านไม่ทราบนะครับสูตรที่1ใช้หลักแสนบวกหลัก10ล่างบวก10หน้าครั้งที่1บวกหน่วยท้ายครั้งที่1 3ครั้งบวก10ท้ายครั้งที่2 2ครั้งนะครับบวก8คงที่ได้เลขเด่นเลขเดียว สูตรที่2นะครับใช้หลักแสนบวกกัน2ครั้งบวกร้อยหน้าครั้งที่1บวก10หน้าครั้งที่1บวกหน่วยหน้าครั้งที่1บวกหน่วยท้ายครั้งที่1 3ครั้งนะครับ บวก10ท้ายครั้งที่2บวก4คงที่ได้ตัวเด่นตัวเดียวนะครับเดี๋ยวมาคำนวณกันใหม่กันเลยนะครับจะได้ไม่เสียเวลาเนาะ ดูสูตรที่1กันก่อนนะครับ หลักแสนบวกกัน2ครั้ง9 9 18บวกหลัก10ล่างเลข1บวกหลัก10หน้าครั้งที่1นะครับ เลข6นะครับบวก หลักหน่วยท้ายครั้งที่1 3ครั้ง3 7 21บวกหลัก10ท้ายครั้งที่2เลข9บวกกัน2ครั้ง9 9 18บวก8คงที่นะครับ18บวก1ได้19 19บวก6ได้25 25บวก1 26 26ก็เป็น46 46นะครับผมบวก8นะครับ54 54เป็น64 64นะครับ64บวก8นะครับผมเป็น72ได้เลข2ได้เลข2นะครับในสูตรที่1ได้เลข2 13งวดรวดแล้วนะครับงวดนี้เป็นงวดที่14จะเข้าไหมเลข2หรือว่าจะหลุดตรงนี้ไม่มีใครตอบได้นะครับเดี๋ยวมาดูสูตรที่2ก่อนนะครับ ดูสูตรที่2ว่าจะได้เลขอะไรนะครับสูตรที่2ใช้หลักแสนเลข9บวกกัน2ครั้งก็9 9 18บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่1เลข8หน่วยบัก บวกหลัก 10 หน้าครั้งที่ 1 เลข 6 บวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่ 1 เลข 7 บวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่ 1 3 ครั้งนะครับ3 7 21 บวก 10 ท้ายครั้งที่ 2 เลข 9 บวก 4 คงที่นะครับ 18 บวก 8 ได้ 26 26 บวก 6 ได้ 32 32 บวก 7 39 39 ก็เป็น 4 40 นะครับ 40 ก็บวกอีก 20 40 ก็ 50 60 60 69 69 นะครับ บวกอีก 4 73 ได้เลข 3 สูตรนี้ได้เลข 3 นะครับ 2 กับ 3 จะมาหรือไม่นะผม เดี๋ยวต้องไปรอดูในงวดวันที่ 16 กรกฎาคมนะครับ ว่าจะมีหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมลองคำนวณสูตรวิ่งบนง่ายๆให้ดูนิดนึง สูตรวิ่งบนง่ายๆเนี่ยน่าจะอยู่แถวหน้านะ สูตรที่เป็น 3 4 ตรงนี้อ่ะนี่ตรงนี้นะครับ ไหนๆก็ลงสูตรวิ่งบนตัวเดียวแล้วนะครับ สูตรวิ่งบนง่ายๆนะครับ สูตรที่ 4 สูตรนี้เข้า 5 กับ 6 นะครับ มาดูว่างวดใหม่จะได้เลขอะไรนะครับ เอารางวัลที่ 1 ตั้งก่อน 6 6 0 5 1 6 ร้อยบนบวกหน่วยบนบวกหน่วยล่างบวก 5 คงที่นะครับร้อยบวกหน่วยบนบวกหน่วยล่างนะครับ จะได้เลข 6 บวกเลข 5 บวกเลข 6 บวกเลข 5 บวกเลข 5 คงที่นะครับ 6 บวก 5 ได้ 11 11 บวก 6 ได้ 17 17 บวก 5 ได้ 20 22 ได้เลข 2 ได้เลข 3 มาตรงกันพอดีนะครับ ตรงกันพอดีเลยนะครับผม ได้ 2 กับ 3 2 กับ 3 วิ่งบนตัวเดียวก็ได้ 2 กับได้ 3 มันช่างบังเอิญซะเหลือเกิน ได้ตรงกันเลยนะครับ ได้ 2 กับ 3 ตรงกันเลย ก็น่าจะมีโอกาสมาอยู่นะครับ ในเมื่อมันตรงกันแบบนี้นะครับ สูตรวิ่งบนตัวเดียวทั้ง 2 สูตรก็ได้ 2 กับ 3 วิ่งบน 2 ตัวสูตรเก่าได้ 2 กับ 3 อีก ตรงกัน ก็ต้องรอดูในวันที่ 16 นะครับ มันจะมาไหม 2 กับ 3 และจะมาหลักไหนก็ลองไปเทียบดูสูตรที่ท่านผู้ชมมีนะครับ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย เดี๋ยวผมก็จะมาบอกอีกทีว่า เลข 2 กับ 3 มันน่าจะมาหลักไหนนะครับ บังเอิญตรงกันนะครับ วิ่งบนตัวเดียว เข้ามาตั้งแต่196นะครับ ตัวเดียวล้วนๆเลยนะครับนี่มาจนถึงงวดนี้ได้2กับ3นะครับได้2กับ3แล้วก็มาชนกันกับสูตร2ตัวนะครับสูตรวิ่งบนง่ายๆที่ลงให้งวดก่อนเข้า5กับ6งวดนี้ก็ได้2กับ3อีกนะครับตรงกันพอดีนะครับ นี่ก็ไหนๆก็ลงให้ก็เลยลงให้ดูหมดเลยนะครับ ใครชอบก็ลองนำไปเป็นแนวทางดูนะครับถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับผมโดยส่วนตัวผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าตัวเลขไหนจะมานะครับผมไม่ต้องมาคอมเมนต์ด่าผมนะครับผม บางท่านก็ งวดนี้ไม่ถูกเลยนะผมก็ว่านะครับ บางงวดถ้ามันเข้าก็มีคำชมงวดไหนไม่เข้า <laughs> ก็มีคำติมันเป็นธรรมดานะครับผม อันนี้ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเนาะทุกอย่างมันเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับ แต่ทุกแนวทางผมก็ยังยืนยันว่าผมก็ลงไปตามความเป็นจริงนะครับลงไปตามความเป็นจริงนะครับผม พอลงสูตรใหม่ให้ไปบางคนก็ คอมเมนต์ว่างวดไม่เข้าเลยนะครับ ตัวเลขไม่มีใครรู้นะครับผมบอกได้เลยว่ามันจะออกอะไรนี่ไม่มีใครรู้ เนี่ยเหมือนผมลงสูตร2ตัวล่าง4ชุดตรงๆให้นี่นะครับ นี่ อันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับไม่ใช่ว่า มาแม่นหลังหวยออกนะผมบางท่านก็มาว่าแม่นหลังหวยออกมั่งอะไรมั่งนะครับ แต่คนที่เขาดูแล้วเขาจะเข้าใจนะครับผมเพราะงวดก่อนนะผมจับให้ไม่ถูก งวดนี้สูตรที่ผมมี ที่ผมทำสถิติจดไว้ ผมก็ต้องมาไล่เช็คดูว่าสูตรไหนเข้า พอมีสูตรที่เข้าผมก็ต้องเอามาลงให้คนดูนะครับเอามาลงให้ท่านผู้ชมดูแล้วก็สมาชิกที่อยู่ในกลุ่มด้วยในช่องด้วยเอาไว้ดูว่ามันมีสูตรไหนเข้าบ้างนะครับผมก็เลยต้องเอามาจับคู่กันแบบนี้ ก็ได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆแล้วผมจะมาจับมั่วๆไม่ใช่นะครับผม งวดก่อนอาจจะไม่เข้าแต่งวดนี้ก็ไม่แน่นะครับ งวดนี้ไม่แน่ แต่ไม่มีการแก้ตัวเลขแน่นอนไม่ใช่แม่นหลังหวยออกนะครับ ท่านใดคอมเมนต์ว่าอะไรยังไงผมแต่ผมก็ไม่ได้สนใจนะอันนี้จากสูตรนี้อ่ะ นี่ผมจะยกตัวอย่างให้ดูอยู่ดีๆแล้วทำไมผมมาจับ4 5นี่ไม่ใช่ว่า นึกดีๆแล้วจะมาจับ4กับ5ไม่ใช่นะครับ4 5หลัก10มันย่อมมีที่มาที่ไปนะไม่ใช่ว่าผมอยู่ดีๆแล้วผมมานั่งเลยผมจะรู้เลยว่า จะต้องจับ4 5ไม่ใช่ผมต้องไปย้อนดูสถิติ ที่ผมทำไว้นะครับ ว่าในงวดที่ผ่านมามันมีสูตรไหนเข้าบ้างนะครับมันมีสูตรไหนเข้าบ้างนี่หลักฐานนะครับ ในงวดที่ผ่านมาหลัก10ล่าง2ตัวใช่ไหมครับผมจดไว้อยู่ประมาณ11สูตร ผมทำสถิติไว้ทั้งหมด11สูตรนะผมก็จะพยายามชี้แจงให้เข้าใจเผื่อบางท่านไม่เข้าใจแล้วมาว่าผมนะครับ นี่ มีทั้งหมด11สูตรนะตั้งแต่สูตรที่1นะครับ1จนถึง11เนี่ย12เนี่ยไม่เอาจดไม่ทันนะครับเต็มก่อน มีตัวเลขทั้งหมดเนี่ยมันมีตั้งแต่งวดที่ผ่านมาเนี่ยผมชอบประมาณเลข4เลข6เลข0เลข9เลข5เลข6เลข7มีเกือบหมดทุกตัว ถามว่า ผมจะรู้ไหม สูตรไหนมันจะเข้าหลัก10ล่าง มีเป็น10กว่าสูตร ผมไม่ใช่กองสลากนะครับจะได้รู้ว่าเลขนี้จะมา เลขนี้จะมานะไม่ได้รู้นะครับผมบอกเลยผมไม่ได้รู้ ผมก็ต้องมาเลือกนะมาสุ่มเลือกว่าเอ๊ะ ชอบตัวไหนชอบ46ไหมชอบ06ไหมชอบ24ไหม ผมก็ต้องเอามาลงให้ดูถ้าผมเลือกถูก ท่านผู้ชมก็อ๋อแม่นนะครับถ้าผมเลือกผิดท่านผู้ชมก็ไม่เข้าเลยไม่แม่นเลยนะก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับผมนี่ผมก็ลงให้ดู ทั้ง12สูตร มีเข้าแค่สูตรเดียวนะครับนี่ เพราะว่าสูตร01นี่ผมเขียนติดกันเอาไว้ว่าเอ๊ะ ถ้า46 67 4พวกเลขอื่นแม่ตัวที่ผมชอบไม่มาผมก็ติด01เอาไว้ ผลปรากฏว่าเลข1เข้าอยู่สูตรเดียวเห็นไหมครับเลข1มันเข้าอยู่สูตรเดียวเนี่ยได้45งวดนี้ ผมคำนวณไว้ได้45ผมก็เลยต้องมาลงให้ดูว่าเนี่ย45นะครับสูตรใหม่นี่ย้ำเขียนไว้บอกทุกครั้งว่าสูตรใหม่ ก็ไล่มาตั้งแต่56ใช่ไหมครับนี่58เข้าตั้งแต่58ผมก็คัดลอกมาเลยนะครับนี่ตั้งแต่58นี่ไม่มีสูตรเดียวที่เข้าผมก็เอามาให้ดูตามความเป็นจริงนะครับไม่ได้มา โม้หรือ มาแก้หลังหวยออกไม่ใช่นะครับโดยส่วนตัวนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าตัวเลขจะมาตัวไหนไม่ใช่กองสลากจะได้รู้นะครับ ผมก็ต้องใช้วิธีนี้แหละคือเก็บสถิติไว้ แล้วหลังสลากออกผมก็ต้องมาดูว่าสูตรไหนมันเข้าผมก็จะได้เอาสูตรที่เข้ามาลงในต่อให้ดูต่อในงวดถัดไปนะครับนี่ผมก็เลยมาจับให้อย่างที่เห็น นะครับ แต่คนที่เข้ามาตีมาว่าผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะผมไม่ได้ซีเรียสนะครับ ผมเลิกสนใจคำคอมเมนต์แย่ๆนี้ไปตั้งนานแล้วทุกวันนี้เฉยๆนะผมเฉยๆ ทุกวันนี้มีหน้าที่ หาสูตรเอามาให้คนที่เขากดติดตามช่องผมไปดูนะครับคนที่ชอบดูก็มีเยอะคนไม่ชอบดูผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ เพราะว่าทุกแนวทางผมบอกไปตามความเป็นจริงนะครับ คนที่ไม่รู้จักผมก็อาจจะคิดว่าโอ๊ยนะครับ หลอกลวงมั่งนะครับแม่นหลังหวยออกมั่งแก้สูตรมั่งที่จริงผมลงแบบไหนในกลุ่มแบบไหนผมก็ลงในช่องแบบนั้นนะครับนี่คือความจริงเลยนะ แม้แต่เลข59ที่ผมบอกคุณเนี่ย ในกลุ่ม VIP ผมก็บอก59ตัวเดียวกับคุณนะครับผมไม่ได้ไปบอกว่าเลขในกลุ่มอีกอย่างเลขในช่องอีกอย่างไม่มีนะครับบอกเลยว่าไม่มี นี่59ผมเพิ่งบอกคุณไปนะครับ คุณดูในกลุ่ม VIP ผมนะ นี่ผมก็บอกไปในกลุ่ม VIP นะครับรัฐบาล กลุ่ม VIP เนี่ยนะครับ ผมก็บอก59บอกให้สมาชิกเหมือนกับบอกในช่อง ยังไงอย่างนั้นนะครับนี่ยังไงอย่างนั้นงวดที่ผ่านมานี่ผมก็ไม่ถูกนะครับ ชุด2ตัวนั้นไม่ถูกแต่ว่า เข้าแต่เลขวิ่งนะครับอันนี้ก็คือพูดความจริงไม่ได้มาโกหก หลอกลวงใครนะ นี่ เห็นไหมครับในกลุ่ม VIP ผมเนี่ยมันเข้าแต่เลขวิ่งนะครับ บนให้วิ่ง6ล่างให้วิ่ง6นะครับ ก็ไม่เข้านะ16มีแค่06ใกล้เคียง นะครับนี่คือพูดความจริงเลยไม่ใช่ว่าที่หนึ่งลงอีกอย่างอีกที่หนึ่งลงอีกอย่างไม่ใช่นะครับ06ก็เพิ่งบอกไปวันนี้ ไอ้ไม่ใช่06นะ59นี่ ผมก็บอกสมาชิกในห้อง V นะครับบอก2ตัวล่างงวดนี้หาซื้อ59ไว้ครับชุดเดียวเลยนี่ ในกลุ่มผมบอกแบบไหนในช่องผมก็บอกแบบนั้นนะครับ ก็ตรงไปตรงมานะครับ ในเมื่อบอก59บอกแล้วก็ต้องมีสูตรให้ดูนะครับผมก็ต้องสูตรไหนที่เป็น59ที่มันเข้าผมก็ เอามาลงให้ดูลงทั้งให้ในกลุ่ม ลงทั้งให้ในช่อง มีสูตรที่เป็น4ตัวที่มี59ติดผมก็บอกนะครับ สูตรที่เป็นตัวเดียว ผมก็ต้องบอกอีกนะครับ ในเมื่อชุดเดียว59แต่ไม่มีสูตรให้ดูมันก็ยังไงอยู่ ส่วนหน้าที่ในการค้นหาสูตรคือหน้าที่ผมนะครับผมก็ต้องไปค้นหาว่า มีสูตรที่มี59ไหมผลปรากฏว่ามีนะครับมีเนี่ยผมก็เอามาลงให้ดูนี่เผื่อใครชอบ นะครับหน้าที่หาสูตรนี่คือหน้าที่ผม นะครับแล้วก็เอามาลงให้ดูส่วนใครจะชอบหรือไม่ชอบนี่ผมไม่ได้ซีเรียสนะไม่ได้ซีเรียส ใครจะว่ามาแม่นหลังหวยออกอะไรยังไงผมเฉยๆนะครับ ทุกอย่างมีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบเหรียญยังมี2ด้าน นะครับอย่างผมนี่ลงแนวทางนี่ผมไม่ได้สนใจนะครับ คือทำหน้าที่ของผมให้ดีหาสูตรมาให้ดูแค่นั้นเองนะครับส่วนจะเข้าไม่เข้านี่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับนี่บอกตรงๆเลยไม่ทราบนะผมวิเคราะห์ตามแนวทางตามสูตรที่ผมมีเท่านั้นบางงวดก็ถูก บางงวดก็อาจจะไม่ถูกหรืออาจจะเข้าเฉพาะเลขวิ่งอย่างที่ให้ดูเมื่อกี้นี้นะครับ นั่นแหละครับเผื่อบางคนไม่เข้าใจผมเนาะมาว่าผมนี่ แต่ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะผมไม่ได้อยากไปต่อล้อต่อเถียงกับใครนะครับ เฉยๆนะผม สูตรไหน ที่ว่ามันน่าจะมาเนี่ยผมบอกหมดนะผมบอกเลยผมบอกหมด ไม่ว่าในช่องหรือในกลุ่มนะในกลุ่มวี บางคนเขาอาจจะไม่มีเวลาเข้ามาดู ในช่อง ผมก็บอกตัวเดียวกันเลย ส่วนคนที่จะซื้อหรือไม่ซื้อนั่นก็แล้วแต่ความชอบเขานะครับ แล้วแต่ความชอบเขานี่ กลุ่ม VIP นะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ อันนี้อธิบายให้ฟังนะครับ เผื่อบางคนไม่เข้าใจผมนะเผื่อไม่เข้าใจผม ผมทำหน้าที่หาสูตรมาให้ดูนะครับหน้าที่ผมเลยคือหาสูตรนะครับหาสูตรแล้วก็มาลงให้สมาชิกดู ส่วนคนที่จะชอบไม่ชอบนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง อ่ะก็น่าจะพอแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับวิ่งบนส่วนสูตรอื่น เดี๋ยวจะทยอยลงให้นะเดี๋ยวจะทยอยลงให้ เดี๋ยวต้องไปดูว่า2 3ถ้ามันมา มันจะอยู่หลักไหนนะครับมันจะอยู่หลักร้อยหรือหลักสิบหลักหน่วยผมก็ต้องไปวิเคราะห์อีกทีนะครับ ถ้าผมรู้เลยนี่ผมก็รวยนะครับเพราะว่ามันจะมาหลักไหนนี่บางครั้งก็วิเคราะห์ไม่ถูกเหมือนกันนะครับบางครั้งก็เอาไว้หลักร้อยไปออกหลักสิบเอาไว้หลักร้อยไปออกหลักหน่วย อย่างงวดก่อนที่ผ่านมาก็เอาเลข5ไปไว้หลักร้อยมันก็มาอยู่หลักหน่วย หลักสิบเลข6ไปไว้หลักสิบมันก็มาอยู่หลักร้อยสลับกันไปหมดนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปหน้า จะลงสูตรไหนให้ก็รอดูแล้วกันนะครับ ถ้าไม่ทันก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเตรียมข้อมูลก่อนไปไล่ดูว่า ไปไล่เช็คสูตรก่อนว่าหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยมันน่าจะเป็นตัวไหนนะครับ เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับผมสวัสดีครับ